นี่คือความแตกต่างของการแห่โดเรมอนขอฝนกับการละหมาดขอฝนนะครับ สิ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่า เฮ้ย อิสลามอะไรอะไรก็ผิด
อารมณ์เจอะ
การแห่โดเรมอนขอฝน
น่ารักไม่ทรมานสัตว์ขอให้มีฝนอุดมสมบูรณ์ทั่วประเทศนะครับ จัดไปถ้าใจมีศรัทธา น่ารักไม่ทรมานสัตว์ด้วยสาธุขอให้ชาวบ้านสมปรารถนา ให้ฝนตกจ้าสาธุสาธุ
ความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะไปในเวของการชื่นชม แล้วก็รวมกันสาธุขอให้สำลิดผล แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคอมเมนต์หยอกๆเซลๆ
ทำไปได้ ไม่เอาปิกาจูไปแห่ล่ะ เอาจริงดิ โดเรมอนน่าจะถัดเรื่องหิมะเขาคุ้นเคยกัน
แต่ก็เป็นความเห็นในส่วนน้อยนะครับ ในส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในทางชื่นชม แล้วก็ขอให้สิ่งที่ชาวบ้านทำนะครับผมมันสำลิดผลเกิดฝนตกขึ้นจริงๆ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนมาก ตอนนี้เนี่ยหลายส่วนเนี่ยแทบไม่ไหวแล้ว ต่อมาเราไปดูความคิดเห็นของการละหมาดขอฝนบ้างนะครับ
มันเป็นการทดสอบของพระเจ้าไหมละมึงกรมอุตุงอนเลย เพื่อ อืม ครับ สุดยอด งม ฮะ ถ้าสามารถทำได้จริง ต้นทางที่บรรพบุรุษพวกมันมาคงไม่แห้งเป็นทะเลทรายทุกวันนี้หรอก การเชื่ออะไรควรมีเหตุผลให้มากนะครับ อัลเลาะห์เลาะไม่ช่วยอะไรเลยนะเลาะเอาบังเดือดร้อนไปทั่ว ตรงพื้นที่ใดที่คนขาดศีลห้าฟ้าดินจะลงโทษ ที่ใดที่คนมีศีลธรรมจะอุดมสมบูรณ์
อันนี้หมายถึงบางพื้นที่ในอีสานที่แห้งแล้งฟ้าดินก็ลงโทษเพราะเขาไม่มีศีลห้าด้วยเหรอครับ หรือที่ไหนเกิดเหตุการณ์ดินถล่มเพราะว่าเขาขาดศีลห้าเหรอครับ
โง่ไม่ส่าง พวกมันไปเชื่อมจิตกับเลาะ ปัญญาอ่อนแท้นอ เมื่อไหร่ประเทศไทยจะหมดเรื่องความงมงายความเชื่อบ้าๆบอๆอะไรพวกนี้ อยู่กับโลกความเป็นจริงดีกว่าไหมเด็กรุ่นใหม่ๆ มันจะได้ไม่หัวเราะเยาะเอา พิธีกรรมของลัทธิศาสนาที่ต้องสวดอ้อนวอนขอเรื่องต่างๆจากพระเจ้า
ความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะไปในเวในด้านลบนะครับผมก็ตามที่ผมอ่านให้ฟังนะเนาะผมไม่ต้องขยายความอะไรมาก และในส่วนนี้ก็มีชาวพุทธบางส่วนนะครับผมก็สาธุขอให้ฝนตกอ่ะก็มีเหมือนกันนะ ไม่ได้ชาวพุทธทุกคนจะกันแน่กันแหนแล้วก็ถากถางในเรื่องนี้นะครับอันนี้เราเอาหลาย ๆ มุมมาให้ดูกันมาให้เห็นกัน ต่อมาเราไปดูในมุมของป้าปาปิก้าทรงซ้อแห่งองค์กรอบศพป้าปาปิก้านะครับเขาก็ได้ทำการแคปโพสต์ไปแล้วเขาก็เอาออกไปแชร์บน เฟซบุ๊ก ของเขา แล้วเขาก็ใส่ความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า
ฝนที่ตกวันนี้มาจากการทำฝนเทียมจ้า ไม่ใช่การละหมาด เฮ้อ
ถอนหายใจแรงเฮือกป้าปาปิก้าครับเดี๋ยวหลานเนี่ยจะบอกอะไรให้ฟังนะครับการทำฝนเทียมเนี่ยแน่นอนครับผมมันสามารถที่จะทำให้ฝนตกได้แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ฝนตกได้ทุกที่ไม่งั้นเนี่ยอีสานเนี่ยคงไม่มีพื้นที่แห้งแล้งหรอกนะครับแล้วอีกอย่างนะครับผมจริงอยู่ที่ว่าฝนเทียมตามโครงการของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆสามารถช่วยเหลือผู้คนได้เยอะมากๆประชาชนชาวไทยทุกคนหลายคนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากครับแต่ว่าการทำฝนหลวงเนี่ยมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บจะทำได้เลยนะครับมันจะต้องอาศัยวิธีการทั้งหมดหกวิธีด้วยกันรวมถึงยังมีปัจจัยแวดล้อมที่ถ้าหากว่ามันไม่มากพอหรือมันไม่ครบถ้วนมันก็ไม่สามารถที่จะทำฝนหลวงได้นะครับป้าครับโดยเมื่อวันที่สิบหกมกราคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมคนกรุงเทพเขาก็รอฝนหลวงกันเก้อเลยครับเพราะว่าฝนหลวงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่ามันมีค่าของฝุ่นเนี่ยมากเกินไป หรือถ้าหากว่าปี หกสิบสอง มันนานเกินไปนะครับในวันที่ สอง เมษายน ปีพันพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าอากาศที่มันร้อนจัดเนี่ยมันก็ไม่เอื้อที่จะทำฝนเทียมเพื่อบรรเทาความแล้งในหลาย ๆ จังหวัดได้ครับแล้วในทางของศาสนาอิสลามครับผมในมุมของความเชื่อเนี่ยการทำฝนหลวงการทำยานอวกาศเครื่องบินการคิดค้นการใช้พลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์น้ำมันอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคือการแสวงหาและก็การพัฒนาในการขวนขวายหาปัจจัยในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าวัยอย่างป้าเนี่ยจะรู้จักเกม Free Fire หรือเปล่าหรือว่าเกม พับจี ถ้าหากว่าป้ารู้จักผมก็จะอธิบายแบบนี้สร้างเนี่ยเขาได้ทำการส่งเรามาในโลกนี้ตามความเชื่อของคนที่นับถือศาสนาอิสลามครับแล้วก็ให้เรานั้นดำเนินการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ขวนขวายปัจจัยยังชีพต่างๆที่พระองค์นั้นน่ะได้ทรงทิ้งไว้ให้เพื่อให้มนุษย์อย่างเราๆนั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ทำแบบทดสอบในการตามหาพระผู้สร้างต่อไปครับเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่มนุษย์คู่แรกดังนั้นเราจะเห็นเรื่องราวของผู้สร้างบรรดาเหล่าเทพเทวดาคนที่บันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการแสวงหาผู้สร้างถึงแม้ว่าเราจะไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติในเรื่องของผู้สร้างต่อให้เราจะเชื่อแต่เพียงวิทยาศาสตร์ก็ตามแต่ด้วยพันธสัญญาที่เราทำไว้กับผู้สร้างเนี่ยที่พระองค์ให้เรานั้นตามหาสิ่งที่มันสูงส่งกว่าเราสิ่งที่มีพลังอำนาจเหนือเราแม้เราจะไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งที่มันเหนือวิทยาศาสตร์เหนือธรรมชาติเราก็จะไปเชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนที่เขามีปัญญาสูงส่งกว่าเรามีศีลที่สูงกว่าเราครับสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อของศาสนาอิสลามครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการทำฝนหลวงฝนเทียมการคิดค้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคือความพยายามในการแสวงหาปัจจัยในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราเพียงเท่านั้นเองครับเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งสิ่งนั้นจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จก็อยู่ที่ว่าพระผู้สร้างนั้นจะทรงอนุมัติหรือไม่เปรียบเสมือนเวลาที่เราอยู่ในบริษัทนะครับเราก็มักจะมีโปรเจกต์ที่เราแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันดีว่ะเราอยากจะทำโปรเจกต์เนี้ยมีโปรเจกต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นมาแบบว่าหลายๆโปรเจกต์แต่สุดท้ายแล้วโปรเจกต์เหล่านั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าก็จะต้องรอให้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นหัวหน้างานอนุมัติว่าสามารถที่จะทำโปรเจกต์นั้นได้หรือไม่สิ่งนี้เหมือนกันครับมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำฝนเทียมแต่ถ้าหากว่าผู้สร้างเนี่ยไม่อนุมัติให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมันก็จะมีหลายๆปัจจัยในการขัดแข้งขัดขาเราไม่สามารถให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ครับนี่คือความเชื่อของคนที่นับถือศาสนาอิสลามครับแล้วก่อนที่ป้าจะหายใจยกใหญ่เฮ้อถ้าหากว่าป้าเป็นเพื่อนผมนะครับผมเนี่ยจะเดินมาตบบ่าป้า ไปดูศาสนาก่อนไหมของกูเนี่ยแค่ละหมาดขอฝนของเนี่ยสิบสี่พิธีกรรมในการขอฝนเลยนะแถมยังมีพระพุทธรูปปางขอฝนด้วยนะก่อนจะล้อศาสนาอิสลามเนี่ยอย่าลืมดูศาสนาตัวเองด้วยนะครับ ดีนะป้าไม่ใช่เพื่อนผมถ้าหากว่าป้าเพื่อนผมเนี่ยผมจะพูดกับป้าแบบนี้เลยครับแล้วด้วยเหตุนี้เองแหละครับป้าขนาดศาสนาป้าเนี่ยที่ไม่เชื่อว่าชีวิตนี้มีผู้สร้างชีวิตนี้มีผู้กำหนดชีวิตนี้เป็นของป้าเองแต่ในหลักความเชื่อของพระพุทธศาสนาเนี่ยยังมีพิธีกรรมในการขอฝนมากถึงสิบสี่พิธีกรรมกันเลยทีเดียวแล้วอย่างศาสนาอิสลามที่เชื่อว่าชีวิตของเรานั้นมีคนกำหนดการที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันจะสำลิดผลได้ก็ต่อเมื่อมีผู้สร้างอนุมัติดังนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ศาสนาอิสลามเนี่ยจู่ๆเขาจะมาละหมาดขอฝนเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยแม้แต่ฝนเทียมก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้แล้วครับสำหรับชาวพุทธท่านไหนที่ไม่ได้ล้อศาสนาอิสลามในเรื่องของการละหมาดขอฝนก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปของคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจพี่บัง วี สอง ก็ฝากกดติดตามเพจพี่บัง วี สอง ไว้ด้วยนะครับเพจพี่บัง วี สอง เนี่ยจะทำการลงคลิปตัวเต็ม